เอาก่อนจะไปถึงท่านนายกเมื่อวานนี้พบเด็กดีเด่นขออนุญาต
ค่ะ
นำเสนอข่าวเกี่ยวข้องกับวันเด็กสักนิดหนึ่ง เมื่อวานนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นแม่ของลูกร้องเรียนกับเป็นหนึ่ง ขอให้เข้าช่วยเหลือลูกชาย จากผู้เป็นอดีตสามีคือพ่อ โดยเล่าว่าแยกกับพ่อเด็กมา6 เดือนเพราะตนเองแม่เนี่ยถูกอดีตสามีใช้ความรุนแรงมาตลอดจนทนไม่ไหว แต่กลายเป็นว่าพ่อ อยู่กับลูก
กระทำรุนแรงกับลูกค่ะ
2 ขวบนะ
คือกระทำรุนแรงกับเด็กลูกตัวเองอะค่ะแล้วก็ชอบถ่ายรูปทำร้ายน้องส่งมาข่มขู่แม่
ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไม้ฟาดที่หลังน้องจนเป็นรอย
หนักที่สุดก็คือชกเข้าไปที่ปากของน้องจนเลือดกบปากเลยอะค่ะ
แม่อธิบายว่ายังไงเนี่ย
ตอนที่แม่หนีออกมาเนี่ยแม่เอาเด็กคือเอาลูกออกมาด้วยไม่ได้เพราะว่าสามีขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายแม่แม่ออกมาคนเดียวแล้วฝ่ายชายก็คือพ่อเด็กไม่พอใจเพราะพ่อเด็กไม่อยากเลิกนะคะ
ตั้งแต่นั้นมา
ฝ่ายพ่อก็คือจะมีพฤติกรรมทำร้ายลูกโดยตลอดแล้วก็จะส่งรูปลูกมาเพื่อที่จะขู่แม่ให้เธอยอมกลับไปคืนดีด้วย
พิกัด
จังหวัดชลบุรีอำเภอพานทอง
ล่าสุดทางมูลเป็นหนึ่งเขาประสานกับพม.บ้านพักเด็กชลบุรี
ตอนนี้เด็กอยู่ในความดูแลของญาติฝ่ายชายอยู่ปลอดภัยแล้วนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น พ่อเด็กมักจะถ่ายรูปมาข่มขู่แม่ให้กลับไปคืนดี โดยเดี๋ยววันนี้จะลงพื้นที่ท่านผู้ชม แล้วดูภาพเถอะ นอกจากภาพที่เด็กถูกทำร้าย ทั้งกรณีเลือดกบปาก ซึ่งเราให้ดูหมดไม่ได้หรอก
เลือดเต็มเลย
รอยไม้ฟาดที่หลังจะเป็นรอย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีภาพที่เอารูปมาแล้วก็เขียนตัวหนังสือ
เนี่ย
นี่ มันยังมีเรื่องอย่างนี้จริงๆนะในสังคม
เด็ก2 ขวบเท่านั้นเองนะคะ
เดี๋ยวรอดูทางเป็นหนึ่ง แล้วผมก็ว่ากันต่อ